จะมาผัดกะเพราค่ะ ผัดกะเพราค่ะ เอาน้ำมันเหลือจาก ทอดไข่นะคะทอดไข่ กะเพราค่ะ ร้อนร้อน โอ้ยถือกระทะอย่างนี้ค่ะ มันร้อน เฮ้ย เฮ้ยนี่ไม่มีเอฟเฟกต์ไม่มีเอฟเฟกต์ ไม่มีเอฟเฟกต์ไม่มีเอฟเฟกต์ค่ะ ล้วนๆนี่กะเพรากะเพราค่ะกะเพราแม่บุญนะคะ นี่กะเพรากะเพรา นี่ต้องอร่อยนะกินนี่โห กะเพราค่ะกะเพราค่ะกะเพราค่ะ กะเพราค่ะ กะเพราค่ะ กะเพราหมูสามชั้น เพราะว่าจะเอาหมูออกอีกเดี๋ยวไม่พอนะเนี่ย แอมก็จะเอา อ้อมว่าจะไปกินสองมื้อ ไม่ใส่กะเพรานะคะ ใส่กะเพรา โอ้ยอร่อยแม่อร่อยอร่อยอร่อย โอ้ยอร่อยอร่อยค่ะนี่ฟังเสียงจามเสียงไอเนาะ แต่ว่าสีไม่แดงนะ อร่อยค่ะอร่อย ชูรสค่ะ โอ้ยรสดีอากาศเข้า เป็นก้อนเลย ผงปรุงรสปรุงรสอากาศเข้าเลยเป็นก้อน โอ้ยหอมไหมคะหอมไหมคะน้ำตาลค่ะ น้ำมันหอยน้ำมันหอย ซีอิ๊วขาวใส่แค่นี้ค่ะบ้านนี้ไม่กินน้ำปลา เอ๊ะทำกับข้าวไม่ใส่น้ำปลา ซีอิ๊วขาว โอ้ อร่อยอร่อยชอบน้ำเยอะๆน้ำราดข้าว แฉะโอ้ยสุกแล้วค่ะแต่ไม่ใส่กะเพรานะคะ ผัดกะเพราไม่ใส่กะเพรา อร่อยอร่อย ขาดอะไรอีกอย่าง ขาดคนชิม ใส่ซีอิ๊วหน่อยนึง ปรุงแค่นี้ค่ะ อร่อยมาก อร่อยมากค่ะ ขอบคุณนะคะที่รับชมขอบคุณมากค่ะ อร่อยมากค่ะเดี๋ยว นี่ค่ะไข่ดาว ไข่ดาวไข่ดาวไข่ดาว นี่ไข่ดาวที่ทอดเมื่อกี้ค่ะ ไข่ดาวไข่ดาวขอบคุณนะคะที่รับชมค่ะขอบคุณค่ะ